โอเคต่อไปพี่กิ๊กก็จะนวดหน้าโดยการใช้มะขามน้ำผึ้งน้ำตาลนะคะทุกคน น้ำตาลมันจะทำให้หน้านิ่มทุกคนทำให้ผิวนิ่มนะ อ่าน้ำผึ้งก็ น้ำผึ้งก็จะดีกว่าน้ำตาลนิดนึง <laughs> น้ำผึ้งจะบำรุงไปด้วยไง เริ่มจากคอนะคะ นวดหน้าเวลาเรานวดหน้าเราต้องอุ้มๆนะอุ้มๆแก้มเขาจะได้สบาย ท่านี้สบายนะคะทุกคน นวดที่บ้านค่ะ จุดที่จะนวดก็คือนี่แหละแค่รอบปาก มาจมูกแล้วก็มารอบตาแล้วก็ไปแก้ม แค่นั้นนะคะ ปวดตรงนี้สบาย ขอบคุณกันแชร์ค่ะ เข้าจอเข้าใจได้นะ สวัสดีค่ะตอนนี้ผู้หญิงม้งยัง ผู้หญิงม้งยังบังคับแต่งงานหรือเปล่า แล้วแต่บางครอบครัวแล้วแต่บางคนค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ เข้าจอเข้าใจได้แล้วสวัสดีจินเจตตาสวัสดีค่ะนวดที่ไหนนวดที่บ้านเจ้า นวดที่บ้านค่ะ เมื่อกี้มันใช้ปลายนิ้วเนาะ อันนี้ก็จะใช้นิ้วโป้งนะ อันนี้บรรเลงบรรเลงครีมก่อน ใช้น้ำใช้น้ำผึ้งมะขาม แล้วก็นม
Today I'll prepare all the Disney princesses for Halloween.
น้ำตาลนะคะถ้าใครมีโยเกิร์ตใช้โยเกิร์ตก็ได้ แต่พี่กิ๊กขี้เกียจไปซื้อโยเกิร์ต
Even Elsa, Anna, and Olaf.
พี่นวดชั่วโมงเท่าไหร่ อันนี้นวดน้องน้องสะใภ้ค่ะ อยากจะนวดก็เลยนวดเฉยๆค่ะ
Princess Doll collection.
อืม อยากจะนวดก็เลย นวดเฉยๆ
Just in time for Halloween.
เนาะ ไม่ได้คิดตังค์นะ คะ
I'll even turn myself into a Halloween princess. <laughs> These are just a couple of nail stickers, but they got me into a creepy mood, which I'll pass on to the princesses. They wanted to dress up as something from their own story, but not as a villain. The costume doesn't have to be scary,
สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะทุกคนที่อยู่ด้วยกันเข้าจอเข้าใจพี่กิฟต์ด้วยนะ
I will get imaginary
คะ
if it is. In chronological order, Snow White was very willow tree she encountered in the woods, where she ran to.
เข้าจอเข้าใจพี่ กิฟต์ได้นะ
I don't know what she was expecting,
เจตตาจะส่งของขวัญให้ พี่กิฟต์แล้ว
but I don't blame him for her costume.
ขอบคุณค่ะ
She
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือกดตรงนี้
as a tree.
หว่าง คิ้วมันจะสบาย
Luckily, I had an already painted brown dress for her to put it underneath the tree trunk.
เน้น หว่างคิ้วนะคะ แล้วก็มา ข้างๆก็เน้น
I'll even give her a
ผมมอนนะ
poisoned apple,
สบายไหม
อืม สบายอยู่
not there,
นี่ แล้ว ก็อันนี้นะคะ
to make her doubly frightening.
ถูนะคะ
Well, I don't think she's as much as a scary tree as much
สวัสดี จ้า
วันนี้สากี้นวดให้เดี๋ยว
as I would be terrified to find such a tree in the forest.
พรุ่งนี้สากี้นวดหัว
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวก็นวดหัวไปเลย
อืม
อันนี้เดี๋ยวพี่กี้นวดหน้าเสร็จตอนมามาพี่กี้ก็จะนวดหัวให้นะ
Important thing Cinderella and Olaf have in common are pumpkins.
อืม
Therefore, I think it would be a wasted opportunity if I didn't dress her in orange.
สวัสดีขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญ นั้นเจตตานะขอบคุณค่ะลูก ขอบคุณ น้องเอ็มนะคะ
I painted both the skirt
สำหรับของขวัญด้วย เนาะ
and the shirt approximately a year ago for two different ladies. Can anyone remember
อ่าต่อไปก็จะใช้มังเหยียกนะคะ เมื่อกี้ที่ว่าใช้ปลายนิ้วเสร็จแล้วก็ใช้นิ้วโป้ง แล้วก็มาใช้มังเหยียกทุกคน อ่า
Color matching and all.
มันก็จะ ให้ความรู้สึกต่างกัน
This turned out nice and
สบายต่างกัน
cute.
ส่งให้แล้วขอบคุณค่ะ
I'm going to give her the option to scare somebody if she so pleases. And there, we went from charming to scary
ขอบคุณนะคะ
in a matter of seconds. Hooray! She'll keep the headgear more appropriate for conversations about her
ตรงนี้ ก็ถ้าใครปวดแบบว่า ปวดปวดหน้าผาก
Very prominent characters from the Disney
ปวดขมับนะ คะปวดระหว่างคิ้วอ่ะทุกคนปวดหัวแถวนี้
are three pairs. That's why orange
นั่นก็จะท่านี้ก็จะสบายนะ
fairy. Or was it blue?
สวัสดีเจ้าคุณวรรณา วันชัยหรือวรรณาคุณ
Seem to remember or make up my mind. Anyways, this one is a zero on the horror scale. And I mean zero.
Um, maybe if I place her in this context. Oh yeah, that works.
มันจะเหนียวนิดนึงเพราะ ว่า
I have something
เออ
special for Ariel.
สวัสดีค่ะพี่กิฟต์เอ็มไปก่อนโอเคขอบคุณ ค่ะ
Remember how at the beginning of the video
มันจะเหนียวนิดนึงนะเพราะว่าอันนี้
Shark chases her and Flounder?
มัน
No,
เป็นน้ำผึ้งเนาะพอน้ำผึ้งมันข้นแล้วก็มันจะเริ่มเหนียว
That's all I need to come up with a costume idea.
อืม
You know that when I paint, I like to add shine to my creations, hence the silver highlights of the torso and fins. Got the sparkly shark,
ทิ้งเอาไว้กี่ตัวลูกหมอนหรือแบบ
but terrifying as well.
ผมหมอน
Have you noticed she has two tails?
ไม่เป็นไรแค่เสร็จแล้ว
Just imagine how fast she can swim. <gasps> Maybe I should take this hairpiece other bit.
ท่านี้จะสบายนะทุกคนนะท่าเนี้ย
Fish are friends, not food. Better. Belle loves to read. I decided to just run with that premise and turn her into a traveling
สวัสดี ค่ะไว้จะมาถาม
Belle. The color scheme is inspired by blue dress from Beauty and the Beast, and I even painted her hairband to match.
ไว้จะ ไว้มีคำถามจะมา ถามโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ อืม
Odd idea. She also has a lot of loose suitcase to fit all of these books in.
พอจอเข้าใจได้นะ
Belle, isn't this a bit of an overkill? How many do you think you can sell in a night? Oh, these are not for sale. I'm gonna read them while I'm at the party. And there I was, thinking I was antisocial. Quick, what's the most iconic object from Aladdin? The lamp. And who lives in it? Genie. It was a bit of a pain to make this bottom genie part, but that's a story for another video. I picked some dress
สอง
tops, ideal for a genie, and I love this costume with Jasmine's original hairpiece.
ไม่เลย
But do you know which one I like even more? With a painted La Sheena hairpiece. She looks amazing.
อืมแค่นี้ แค่นี้มันก็สบายหัวเนี่ย
This is it.
อืม
Perfection has been reached.
ท่านี้นะคะทุกคนที่เห็นไหมที่เขาไปนวดอะไรนะนวดเนปงเนปาลนะ คะเอาท่านี้แต่เขา
There's still so much work for me to do.
นวดแรงๆ
For example, I still need to style Pocahontas.
ท่านี้สบายนะทุกคนนะ อืม
Colors of the Wind is so
ท่านี้ดึงคางนะคะทุกคนดึง คางเนาะ
and there are some ridiculous
แล้วก็กดตรงนี้ให้มันโดนหว่างเคี้ยวนะคะแล้วก็กดลงนี้อีกทีหนึ่ง
Look at
แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้กดขมับแล้วก็ไปข้าง
I picked some leaves on the ground and put them into this.
ล่าง
It's a leaf-shaped vase, reversed cloak, uh, doesn't matter.
แม่
They are
แม่
absolutely
อืม อันนี้คือจะ
I love
ตาสั่งแม่จะแบกหมดแล้วอ่ะ
จบแล้วนะ
her wonderful.
อืม
จะแบกหมดแล้ว
Just a quick side note here.
ได้เดี๋ยว แป๊บเดียวเดี๋ยว
เหรอ
It's easier to cut the leaves that
สวัสดีจ้าทัพทิมสวัสดีค่ะลูกสวัสดีคุณตาค่ะ
it will dry out in a day or two, and Then it will be completely unusable.
อืม เด้ง
Silly won't be able to pass
สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเด้อ
Mulan has done her fair share of dressing up, and always by her side, Who would have thought that having a red dragon made doll costume could come in handy?
เออเดี๋ยวนะคะ อืม